ในฝันเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ <laughs> มันเราไม่ได้เอียงนานแล้วนะแต่เอียงทีไรออกทุกทีนะ
อืม
มันได้เอียงนานแล้วนะงวดนี้ แต่ผมยังไม่เขียนตัวเลขให้นะ ผมพยายามอธิบายเป็นนิดหน่อยแล้วล่ะ นะครับนิดหน่อยแล้วอธิบาย ถามว่าก้าวมาอีกไหมนี่แหละปัญหาเลยปัญหาเลย ก็มีที่มาที่ไปถึงจะพูด แล้วคนมีอยู่3คน
ครับ
นะครับ3คนโดยองค์ มีแต่ช่างทั้งนั้น คำว่าช่างก็วันนี้ วันที่1ก็คือวันแรงงานแห่งชาติคือวันกรรมกรนะพูดง่ายๆถามว่าทิ้งก้าวได้ไหมก็มาจากกรรมไม่น่าจะทิ้งได้ นะครับ ก็ก้ำกึ่งอยู่นะมันมี3เขาจะโชว์มาหรือมันก็ก้ำกึ่ง3ทด8เนี่ยละเราก็เริ่มต้องวางคิดสนุกวางสนุกไปก่อนว่า กลุ่มตัวนี้เขาจะทำอะไรแบบนี้ จากศึกษาข้อมูลมาก็วันแรงงานก็ ปีที่แล้ว37เขายกยอดมาเลยใช่ไหมยกยอดมาเลย นะครับปีที่แล้วยกยอดมา ออก037ว่าอ๋อไม่ใช่3หลักแสนครั้งสุดท้ายแต่ปีที่แล้วออก272เดี๋ยวนะจะมีมุกเดี๋ยวเราค่อยชี้บันไดทีหลังดีกว่าเราแปลไปก่อนเพราะว่าบางครั้งการแปลก็ มันตัวเลขมันเยอะแต่เราไม่รู้จะวางไงเราวางไปตามตัวจุดเด่นของไอ้รูปปกสลากไปก่อนเนาะ
ชัดอยู่นะชัดไหม
ชัดไหม
ชัดนะวันนี้ชัดนะ
อาจจะชัดเห็นไหมมีคน3คน
คนสามคน
มีท่อคำว่าท่อก็ต้องมี0กับ1อะ
อืม
ประแจก็7 7กับ1ก็ตัวเดียวกันผมว่าอยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้เพราะว่าจะยังห่วงท่อมี0เนี่ยเราก็ว่าปล่อยให้ออกมั้งวันนี้ ไม่พูดถึงดีกว่าแต่แปลไว้ไม่เชียร์
ไม่ต้องเชียร์ ไม่เชียร์
ไม่เชียร์ นี่เราก็แปลไปแล้วล่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเลข1ก็มันต้องเอียงหรือเปล่างวดนี้ ประแจนะเขามาประแจ
ยาวมาก
มาแปลกเลข1แปลกมาก ที่เอียงหน่อยก็ไปอีกแบบหนึ่งอยู่นะ
อ่า อยู่ในใจหลายๆท่านหรือเปล่า
อันนี้เลข9นี่คือต้องวันกรรมกรนะผมตีไปอย่างนี้นะวันกรรมกรคือดูตามสไตล์ตัวเก่ามาตัวหนึ่งก็ต้องวางไว้2ตัวเลย
ครับ
คิดว่าต้องมาตัวหนึ่ง อันนี้คือเลข3คน3คนนะ
อืม
คน3คนนะครับอันนี้5 ผมก็
อ่า
คิดว่าจะใส่แว่นตาหรือจะใส่มือผมเลยเอามือดีกว่าเพราะ มือก็น่าจะคุม5กับ7อยู่แล้วล่ะ จับกับมือก็5แว่นตาก็อยู่แนนนั้นเฉยๆนะครับ เลข4ก็ถือสมุดจับสมุดนะ ถือว่า53 54ก็โอเคอยู่ประมาณนี้0นี่ผมก็ว่าเป็นท่อสีแดงเด่นชัดมาก นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะแปลไปก่อน เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวผมค่อยวางแต่เดี๋ยวผมจะแนะวิธีการให้คน3คนนะ หรือเขาจะหลอกเราเป็น8ถ้า3ไม่มาก็ต้องเป็น8นะผมวางกักไว้ประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องดูบันไดก่อน นะครับเขาจะโชว์อะไร แต่บางคนยังไม่ได้ดูอาจารย์แม่ อาจจะเอียงนิดนะวันนี้มีเทคนิค แต่เอียงทีไรออกทุกทีนะปกติ <laughs> เอียงทีไรแล้วออกทุกทีนะสังเกตดูนะ เพราะวันนี้หลายงวดแล้วเราไม่ได้เอียงเนาะ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งมาเอียงในรอบปี
รอบปีต้นปี
ครั้ง ต้นปีหลายงวดแล้วที่เราไม่ได้เอียงตัวเลขอ่ะ งวดนี้รู้สึกว่าจะเอียงนิดๆ 307ก็อยู่ในเลขรถผมนะ
นะครับ
งวดต่อไปนี่เขาจะไปไหนถ้ามาตื้นๆคือเลขอยู่ตื้นๆเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะ เลขตัวเก่าด้วย อาจจะเป็นเลขตัวที่ผมเอียงก็ได้นะครับอยู่ประมาณนี้ คือเลขตัวเก่ามาตัวนะ แต่บางครั้งเราก็ต้องไปดูซับซ้อนอีกก่อนว่าเราต้องแปลไปก่อน เดี๋ยวเรางวดนี้ผมยังไม่วางตัวเลขนะอาจจะช้านิดตัวเลข เดี๋ยวบันไดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง สำหรับคนที่ยังชอบบันไดคือบันไดยังใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพศ58หรือหน้าตื้น64 65เนี่ย
อืม
ถือว่ายังใช้ได้อยู่ อย่างเราต้องดูแนวทางว่าเขาจะทำอะไรระหว่างเลขล่าง เมื่อเสร็จแล้วเราเอียงซ้ายเป็น43 44หวยไปออกด้านขวาคือออกเข้าคู่เลย58นี้ตัวต่อไปคือใกล้ๆ58นี่คืออะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น เขาจะเชื่อม5หรือเปล่า เขาจะเชื่อม8หรือเปล่านี่คือโจทย์อยู่นะคือโจทย์เดี๋ยวผมจะหาให้ดูอีกรอบหนึ่ง907งามบอกน่าคิดน่าคิด เป็นเลขถ้าออก907ก็ถือว่าเลขง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่รู้790 907เนี่ย คือตื้นๆเลยนะเพราะว่าถึงวินาทีแบบตื้นแล้วตอนนี้ คือเราจะมองก็3หลักแสนนี้ก็ทำไม่ไกลตัวหรอก เขาจะดึงตัวเก่ามา คือเบื้องต้นต้อง1 ตัวต้องดึงตัวเก่ามาแล้วถ้าเกิดแบบออกแบบง่ายๆดึงมา2ตัวเลยคือจบเลยอะ
เอาอีกไหมอ่ะ งานนะ
นี่นะสไตล์3หลักแสนก็จะเป็นอย่างนี้ผมไล่ดูแล้ว เขาชอบดึงตัวเก่าจะมีอยู่งวดหนึ่งที่เขาไม่ดึง
แดงไฟใหญ่เกินไปไหม
แต่ว่าเขาก็จะไปเอาเลขตัวเก่าที่ออกมา 4-5 งวดมาออกเหมือนเดิมอะอยู่ประมาณนี้ คือเลขตัวเก่าออกได้งวดนี้ขายของเก่า ประแจคือ7คน3คน73ได้ไหมก็น่าจะพอได้อยู่นะ998ดีไหมก็ถ้าออกสไตล์เบิ้ลหน้าก็ไม่แน่415 915นะครับ อ๋อถ้า490ก็แต้มหนึ่งครับ ลุงเกิด มา900ล่ะเอา990ก็พอได้อยู่ เพราะมันอยู่หน้าตื้นหน้าตื้นมากเลย990 970 904อะไรอยู่หน้าตื้นหมด ฝันเห็นคนตายมีกลิ่นเหม็นมากก็เกี่ยวกับศูนย์ละ ฝันว่านั่งเรือก็น่าจะมี5หรือเปล่า 950เป็นเลขที่ไม่ได้ออกนานเพราะว่าครั้งสุดท้าย ที่เขาออก590มั้งปีอะไรนะเป็นข้อมูลเดิมอยู่ เลยว่า ทำไม03เดี๋ยวครับ031058ถ้าเรียงต่อไปจนหลุดไปถึงเลขล่างก็93อยู่ในอาจารย์แม่นะครับผมมองไปหมดแล้วนั่น นะครับผมพยายามมองอยู่ คือเขาแบบเรียงสายตรงไปเลยนะครับ03 1058เขาเรียงไปเลยนะ ทะแยงเรียงไปเลยเป็นเลขล่างแล้วถ้าเกิด ถ้าเขาไม่ตั้งรับมุกคือมี98กับ98แล้วทะแยงขึ้นบนคือ6996แล้วก็ถ้าหลุดมาบวกกับเลขล่างก็น่าจะเป็นทะแยงต่อก็น่าจะเป็น93นี่ผมมองไปหมดแล้ว จุดนี้ผมก็มอง เลยผมต้องวางอาจารย์แม่คือทิ้งวันกรรมกรไม่ได้ค่าแรง วันละ300เท่าไหร่นะลืมแล้ว
มันมีหลาย
และแต่ละจังหวัดเนาะ300กว่าเนาะ
สามขึ้นอ่ะ
315 330อะไรอยู่ประมาณนี้แล้วแต่ละจังหวัด
331ก็มี
ขอ3ตัวลุงเอาต้องทำให้ได้เท่าที่เราจะทำได้เนาะ ชอบ03 39 93คือตำแหน่งที่เขาพอได้อยู่นะ เพราะเราดูถ้าคนดูบรรทัดที่6ที่7นี่ก็โอเคอะ แต่เขาจะลงละลงมาข้างล่างก็58ปั๊บเขาจะมาต่อเป็น ถามว่ารับมุกเป็น07เชื่อม0อีกได้ไหมก็ได้นะเราคุมไว้หมดแล้วล่ะ จุดนี้เราคุมไว้หมดแล้ว นะครับเดี๋ยวผมงงสีไม่ชัด นี่หวยจะออกเรียงเลย03 10 58ถ้าเขายังเรียงหลุดโลกไปคือ93ก็ถือว่าเข้าเป้าเราเลย
อืม
เพราะว่า วันกรรมกรด้วยก็มีคนงาน โรงงานอยู่3คนพอดีก็หลุดโลกไปออก93ก็ถือว่าง่ายนะ หรือจะไป9อะไรก็ได้เอา9เป็นหลักสิบก็อ้อมนี้เลยก็ได้เห็นไหม03 10 58ถ้าหลุดไปพ่วงเลขล่างปกติเขาจะหลุดไปพ่วงแล้ว308คือเรียงไปเลยก็ไปตกที่3ปั๊บถ้าออก93ก็ถือว่าเบอร์ เลขล่างเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณนี้ มันเราไม่ได้เอียงนานแล้วนะแต่เอียงทีไรออกทุกทีนะ
อืม
มันได้เอียงนานแล้วนะงวดนี้ แต่ผมยังไม่เขียนตัวเลขให้นะ ผมพยายามอธิบายเป็นนิดหน่อยแล้วล่ะ นะครับนิดหน่อยแล้วอธิบายอ๋อ